ฝากถามหมอยง รัฐบาลแล้วก็สาธารณสุขนะ เห็นคนไทยเป็นหนูทดลองหรือยังไงวะ จะฉีดวัคซีนผสมสูตรฮะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยยังกับเอาชามะนาวผสมกับคาปูชิโน่ให้กูแดก แล้วกูจะขี้แตกตอนไหนกูจะไม่รู้เลยนะ อาจจะขี้ไม่แตกก็ได้นะ อาจจะปวดท้องแล้วตายห่าไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ฮะ เขาตีข่าวไปทั่วโลก ไม่อายเขาบ้างเลยเหรอเขาไม่ได้พูดแย้งอะไรหรอกแต่เขาอึ้งไงกูก็ยังอึ้งเลยอ่ะเฮ้ยผสมสูตรโอ้โหมันมันทำได้ยังไงอ่ะฮะ คนไทยนะเว้ยคนไทยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ผักไม่ใช่ อะไรเลยที่ต้องเอามาคือแบบฉีดๆไปเถอะมันไม่รู้หรอกว่าข้างใน ร่างกายของเราเป็นวัคซีนยี่ห้ออะไรเหมือนกับมึงบอกว่าเนี่ยแดกๆไปเถอะเนี่ยให้กินไปเถอะอะไรเงี้ยกระเพาะมึงอะไม่รู้หรอกว่ามึงแดกอะไรมันชื่ออะไรแดกๆไปเถอะอะไรเงี้ย นะ ยาน้ำยาล้างห้องน้ำมึงก็แดกไปเถอะอะไรเงี้ยกระเพาะมึงไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่ายี่ห้ออะไรแดกเข้าไปแต่มันมีผลต่อไปไงคิดบ้างเด็กฮะ แถมเอสตราเซเนกาเขาฉีดให้คนหกสิบขึ้นประยุทธ์มันยังบอกเลยมันฉีดเอสตราเซเนกาเพราะอายุหกสิบขึ้นตอนนี้เอาเอสตราเซเนกามาฉีดให้หนุ่มสาวเพื่อนกูโดนเองเลยฉีดเอสตราเซเนกาปากเบี้ยวพูดไม่ได้ตอนนี้ต้องเปลี่ยนไปจองโมเดอร์นา เพราะฉีดเข็มสองตายห่าแน่นอนโดนกับคนใกล้ตัวกูเองเลยทีเนี้ย แถมบอกซีโนแวคให้ฉีดให้กับหนุ่มสาวแต่ตอนนี้เอาจะเอาซีโนแวคไปฉีดให้กับคนแก่ นี่มึงฉีดวัคซีนผสมสูตรไม่พอแต่มึงสลับฉีดวัคซีนระหว่างอายุอีกต่างหากนะตกลงเอสตราเซเนกามันจะฉีดรุ่นอาอายุเท่าไหร่กันแน่ในประเทศไทยแต่ผสมไปหมดเลยแต่ต่างประเทศแน่นอนว่าหกสิบขึ้นเท่านั้นเขาจะฉีดเอสตราเซเนกานะ โอ้โห นี่รัฐบาลชุดนี้ถ้าพวกมึงแก้ไขไม่เป็นนะพวกมึงลาออกไป ไม่ลาออกเพราะกูรู้ไงกระเป๋ามันยังไม่เต็มไงฮะขนาดสัญญาของเอสตราเซเนกาก็ยังปิดแถบดำเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งกระดาษปิดแถบดำเนี่ยทั้งกระดาษเลยมั้งน่ะโปร่งใสมึงเหรอเนี่ยปิดเล็กๆน้อยๆส่วนมากเขาปิดก็เป็นคำหยาบคำไม่เพราะอะไรเงี้ยแต่นี่แม่งปิดเป็นคำแบบโอ้โห เกือบทั้งกระดาษแน่นี่เหรอโปร่งใสรัฐบาลชุดนี้โปร่งใสที่อะไรล่ะฮะไหนปากก็บอกว่ามาเพื่อปราบโกงกูว่ามาโกงเองซะมากกว่าฮะจะแจกข้าวกล่องหนึ่งล้านกล่องฮะมึงเอาแคมป์คนงานให้รอดก่อนแคมป์คนงานมึงให้ข้าวกล่องวันละมื้อเขาเนี่ยอยู่ในเต็นท์ร้อนๆน่ะในห้องสังกะสีอ่ะฮะ มึงไปนอนเองเลยแล้วก็แดกข้าววันละมื้อเองเลยจะได้รู้ว่ามันทรมานแค่ไหนนึกถึงข้าวกล่องนี่กูนึกถึงตอนสมัยข้าวเหนียวมะม่วงเลยอ่ะที่ก็ทิ้งเกลื่อนเลยไม่มีใครแดกนะเสียงบประมาณทิ้งเปล่าๆจะแจกก็แจกได้แต่นี่มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย นะก็แค่ค่าน้ำค่าไฟยังช่วยประชาชนไม่ได้ ทำไม ไม่ช่วยประชาชนเรื่องค่าน้ำค่าไฟคือไม่ต้องให้ประชาชนจ่ายประมาณสักสามเดือนไปเลยอะส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ย ไม่ใช่แค่สิบจังหวัดเลยนะ อย่างจังหวัดชลบุรีนี่คนก็เยอะอยู่นะทำไมเขาไม่ติดหนึ่งในสิบในการช่วยเรื่องเยียวยาแล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงทั้งที่คนติดก็เยอะมากและจริงๆมันไม่ใช่แค่สิบจังหวัดนะมันเยอะมากกว่านั้นและอีกอย่างหนึ่งทุกจังหวัดเดือดร้อนเท่ากันหมดเลย นะ จะเยียวยาทีมันต้องให้เหมาะสมแล้วพอๆกัน แถมเยียวยาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นโอ้โหปิดจังหวัดเยียวยาหนึ่งเดือนการปิดหนึ่งครั้งเนี่ย ผลมันมีไปหลายเดือนด้วยไม่ใช่ปิดหนึ่งเดือนแล้วก็เยียวยาหนึ่งเดือนแล้วก็พอเปิดปุ๊บนี่เขาจะสามารถตั้งตัวได้ทันทีเลยอ่ะปิดหนึ่งครั้งในกว่าจะตั้งตัวได้หลายเดือนเหมือนกันนะเว้ย โอ้โหรัฐบาลชุดนี้ สุขสบายมากเกินไปจนไม่เข้าใจเลยว่าประชาชนจะรู้สึกยังไงนะพอเขาฉีดวัคซีนแล้วตายเนี่ยก็อ้างว่าโรคประจำตัวทั้งๆที่เขาเป็นโรคประจำตัวมาตั้งสิบปียี่สิบปีแต่ไม่ตายเลยนะเขาอยู่ได้อยู่สบายนะพอฉีดวัคซีนปุ๊บแล้วตายก็บอกว่าเขาตายเพราะโรคประจำตัวอ้าวเขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วเขาไม่ตายไงพอฉีดวัคซีนปุ๊บตายนั่นก็สาเหตุของวัคซีนไงมันไม่ใช่โรคประจำตัวอย่ามาแถ นะโอ้โหกูไม่รู้จะพูดอะไรกูพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันไอสัตว์